ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับมันมันนี้บ่าวสุริยะ channel ได้เดินทางมาตลาดนัดโคกระบือบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง มันนี้บ่าวสุริยะสิมาอัปเดตราคางัวควายนะครับมันนี้ในบรรยากาศฝนตกลิ้นย่ามมาเช้าครับช่วงระยะนี้ก็เวลาหกนาฬิกานะครับ หกโมงเช้า อากาศบรรยากาศก็ยังบ่ทันได้แจ้งนะครับ บ่าวสุริยะก็สิมา ถามเบิ่งราคางัวราคาควายเบิ่งนะครับว่าสิเป็นยังไง เอาก่อนสิไปไปเบิ่งน้ำกันก็ขอให้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้บ่าวสุริยะด้วยครับเด้อ ไป ครับไปเบิ่งน้ำกันครับผม นี่ย่างไปเอ้าย่าไอ้สวัสดีครับ ได้มาบ่งัวมั้นี่ ใส่ล่ะ โอ้ เปิดไว้เท่าไหร่งัวนี่ แม่ลูกเป็นบ่ แม่ลูก โคมละที่เจ็ดโอซี่โตเนี่ยเปิดไปที่สามหมื่นเท่าไหร่ก็ สามสิบสี่เนาะอืมเอาอีพออยู่ทางไหนมาขายงัวคือเบาดีสิเจ้า บ้านโนนแทนอำเภอเมืองติจังหวัดร้อยเอ็ดเจ้าสันอีพอมือนี่ส่งส่งกันมาเด้อฝากเบอร์พี่น้องใช่พี่น้องเพิ่นอยากได้งัว ศูนย์หกสาม หนึ่งหกเจ็ด สองเก้าเจ็ดหกจากคุณพ่อยังครับผม เอาเจ้าเก้าเจ้าเดิมสวัสดีครับผมส่งส่งกันมาครับนี่มาพ่อยูทูบช่องดัง ขึ้นฮอดคิดถึงอยู่เลยพ่อหนาพอดีพ่อหนาพอดีอาโซ่มาครับผม ครับผมไปครับย่างเลาะมาทางนี้ครับ บ่าวสุริยะสีย่างขอไปทางสนามงัวมานะครับผม นี่ ออกมาไอ้สวัสดีไอ้สวัสดีทุกคนเด้อสวัสดีครับพี่พอกำลังกิน ไอติมเจ้าไหนมาจากตัวไอ้
แต่ว่าสองตัวขายแล้วตัวนี้
ตัวไหนขายแล้ว
ก็จะเอาอีเล่ก็จะ
โอ้อันนี้เท่าไหร่เปิดไปเท่าไหร่ครับนี่
สามพันหมื่นสามพัน
สามพันฮะ
หมื่นสามพัน
หมื่นสามพันวันสามพันบาทสุริยะจูงไปดูนี่เด้อ
ครับ
หมื่นสามพันต่อรองกันหน่อย
เราลองได้นิดนึง
เนี่ยเนี่ยอายุทางไหนมาขายงัว
อยู่อำเภอเชียงขวัญร้อยเอ็ด
อ๋อบ้านเดียวกันก็บ้านสุริยะตัวเนาะ
ครับครับเจ้าเก่า
อำเภอเชียงขวัญอืมเอาเจ้าเก่าเจ้าเดิม
เจ้าเก่าเจ้าเก่า เจ้าเก่า
โอ้งัวมันเสื่องกัน
หัวเส้นกัน
เอาหนึ่งหมื่นสามพัน
ต่อรองได้
ต่อรองกันได้ครับยายฝากเบอร์พี่น้องเนี่ยยาย
เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
หกเจ็ดหก
หกเจ็ดหก
สี่สองห้าสี่
สี่สองห้าสี่จากยายนะครับผม
ห้อยโอบ้านไผ่เชียงขวัญ
เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมส่งโซ่มาได้เด้อเงินเต็มกระเป๋าร้อยล้านพันล้านได้เจ้าเด้อ
ครับ
ขัดว่าท่านพ่อร้อยล้านจะเศร้ามาเด้อเงินให้มาเรื่อยๆเด้อ
เออครับครับ
ครับผมเดี๋ยวย่างหาพี่หาน้องสักคนอ่า ไอ้สวัสดีไอ้ ได้มาน้ำเพิ่นจักตัวครับมันนี่งัว
สิบครับ
สิบไปจักตัวแล้ว
บ่ทันไปโต
บ่ท่านไปจักตัวเดี๋ยวสิไปยกเด้อเออสิได้เงินอยู่ใส่ละงัวเจ้าตัวเดียว
โคมหนึ่งครับ
โอ้ ใส่ละลูกมัน
ลูกมันตัวแดงๆ
โอ้นั่นติ นี่ครับลูกมัน นี่ลูก นี่แม่เปิดไปเท่าไหร่ครับแม่ลูกคู่นี่
เศร้าหกครับ
เศร้าหกสองหมื่นหกเนาะราคากับต่อรองกันเนาะ
ต่อได้
ต่อรองกันได้ใกล้ไกลก็จะไปส่งให้ตัวเนาะว่าถ้าโทรศัพท์มา
แม่ขึ้น แม่ขึ้นพอดีครับ
โอ้แม่ขึ้นพอดี เอาไปหอดบ้านนี่ผสมเลยเนาะ
สมได้ครับ
ผสมได้เลยลูกกับแม่ ราคาที
สองหมื่นหก
สองหมื่นหกเนี่ยไอ้ ถ้าเทพี่น้องทนจิตทนใจฝากเบอร์เนี่ยไอ้
คนเวียดแน่
ครับผมคนเวียดนี่เวียดนามได้ทุนครับผมนั่นเอาไอ้ฝากเบอร์พี่น้องเนี่ย
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
เก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์แปด
หนึ่งหกเก้าแปด
หนึ่งหกเก้าแปดจากห้อยยังครับผม
เบลครับ
เอาเจ้าเข้าวัดดีไอเบลสวัสดีครับสุขสมหมานครับเด้อครับหลังจากออกจากไอเบลแล้วนี่นายห้อยรวบล้อแล้วยางล้อมาทางนี้ก่อนครับผมมานี่ ยางล้อขัดสนามโอ้คนหลายครับ คนหลายแท้แน่นอนครับมัน คนซื้อคนขายเพราะคนคือเบื้องหลายแต่งวดตัวนี้ ก็เจ้าเปิดไปเท่าใด เปิดไปเท่าใด เท่าเออ
เปิดไปสิบเก้าห้าร้อย
สิบเก้าห้าร้อย ง้อแม่ติ
แม่สาวครับ
แม่สาวบริสุทธิ์ผุดพองเนาะ
แม่นครับ
บ่ท่านได้ท้องจักเทียแม่สาวนี่เปิดไปที่ราคา หนึ่ง
หมื่นเก้าพันห้า
หมื่นเก้าพันหาต่อรองกันเนาะเนาะต่อรองก็ได้นี่ครับงวดตัวนี้ โอ้เป็นตาเอาครับงวดตัวนี้ผู้ใดอยากได้โทรมาเด้อขันโทรมาสาบ่ท่านนี่ครับหอดเวียดนามมาดิครับงวดตัวนี้เฝ้าโทรมาหลังจากเบิ่งเบ้าสุริยะแล้วเนาะ
เวียดตอมรู้พอเวียด
แม่นบ่ตอมดูแต่ว่าเวียดมาให้ตั้มแม่นบ่คือบ่ท่านถือใจเฮา บ่ท่านถือใจเอาเพิ่นก็ซื้อดีซื้อดีให้ดีหรอกถ้าว่าบ่ท่านถือใจผู้ขายเนาะครับง่ายฝากเบอร์พี่น้องซะ
เบอร์เบอร์ได้
เอาเบอร์ใดครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ด
สี่หกเจ็ดหนึ่งจ้า
สี่หกเจ็ดหนึ่งจากห้อยทั้งไหนครับผม
หอยทางดงแดงจ้า
เอาดงแดงทั้งเจ้าตัวดิ
แมนจ้า
เอาสวัสดีครับสุขโซนมันครับเด้อเงินไหลน่องท่อไหลเข่าลอยล้านพระรามเต็มกระเป๋าเจ้าอาญาเด้อครับเด้อครับผมอย่างมาหาพี่หาน้องสักคนอีพอสวัสดีพอ
เอ่อ
ย่าไอ้สวัสดีครับผมเสร็จแล้วผู้หันหลัง ดาราเฮาดารา นี่เบิ่งดารานี่แม่เขา แม่ลูกมันบอกขึ้นมากน้ำกัน ว่าแม่มาแต่ว่าแม่ลูกบ่ เท่าไหร่ล่ะแม่ลูกคนนี่
ว่าหกพันละไป
หกพันโอ้ปลายนี่ว่ามันหกพันที่จุงมีว่าโน่นนี่สรุปว่าเออว่ามันหกพันอืม
อย่าลูกเนาะ
แม่ลูกเออแม่นอันตาลูกก็สิได้อยู่เดียวเจ็ดพันเนาะ เออเอา อยู่ทางไหนมาขายข้วยงัวคือยัง
จะตุจะ
โอ้จัดโตทางดงแดงมันวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนละมอง
ใกล้ๆกันคนละใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันเนาะครับเนาะ เอาจังสิเปิดไปราคาเท่าไหร่บอกไม่กันนะ หมื่นเท่าไหร่ก็
เอาหกพันหา
หมื่นหกพันหาเนาะต่อรองกันเนาะเอาจังสิถ้าฝากเบอร์พี่น้องถ้าคนที่โทรมาหาตัว
เบอร์ตัวใด
ฝากได้เบอร์
เว้ย
นี่มันแจกผู้อื่นหมดแล้ว
เออ
<laughs> จำ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองหกศูนย์
สองหกศูนย์
สองสี่เก้าห้า
สองสี่เก้าห้าจากง่ายนะครับผม
อืมอันไส้ไส้
โอ้ไส้ครับผมสวัสดีครับง่ายไส้ครับผมสวัสดีอีพอนั่งหือมันเริ่มซื้อจากของเนาะ
อ่า
<laughs> อ่าครับผมขอบคุณนะครับเด้อครับผมก็ย่างไปคือเก่าแหละพี่น้อง พาพี่น้องเลาะมึงจะเข้าซะก่อน เลาะตลาดก่อน ว่าคนหลายครับมันขนาดฝนตกลิ้นก็ยังมาอยู่ นี่ครับหลาย ย่าอายครับผมหวัดดีอาย
สวัสดีครับ
ย่าอายได้มาจากโต
นี่มันตัวเดียวเลยครับ
ผู้ฮื้อแม่นี่
ครูครับครูพ่อ
ไอ้ขายตัวไอ้พอพันนี่
สองหมื่นหกครับ
สองหมื่นหก เป็นตาเอาอยู่เนาะสองหมื่นพันเนาะเป็นตาเอาอยู่ ผู้ซื้อมันมาว่าท่านหอดซื้อดอก มันหาเจ้าของอยู่ตัวเนาะ อันอีหยังก็คือกันนี้มันมีเจ้าของนี่เป็นบ่มันมีเจ้าของ นี่เจ้าของมาท่านมาหอดเดี๋ยวเจ้าของมาหอดไปถือว่าเคยได้ขายงานแถวๆนี้บ่นี่สองหมื่นหก เพิ่งสองหมื่นพันก็
สองหมื่นหกครับ
สองหมื่นหก เอาย่าไอ้ ฝากเบอร์ให้จะเข้าในเบอร์
เบอร์บ่มีไหมครับ
บ่มีบ่เป็นหยังอยู่บ้านไหนไอ้
อยู่ร้อยเอ็ดครับ
โอ้ร้อยเอ็ดบ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยะตัวเนาะเออเอาสวัสดีไอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับส่งโซนมา ไปใส่มาใส่ก็บ่เริ่มดอกมองนี่พอสวัสดีพอ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับอันนี้พอมันมาซื้อหรือมาขายก็มื้อนี้
มาขายเจ้าไหน
มาขายเอามาหลายปานใดพอถามเนี่ย
มาเก้าตัว
ไปจักโตแล้ว
ขายไปสี่ตัว
สี่ตัวอยู่ทางไหนก็ยังหมานแต่เท่าแต่ขายสี่ตัวแล้ว บ้านอยู่ไสก่อน
ทางแกดำ
ทางแกนำจังหวัดมหาสารคามติขายไปสี่ตัวเอามาเก้าตัว ได้ขายสี่ตัวเหลืออยู่ห้าตัว ว่ามันสิออกหาสี่ถึงหัวต่อไปเนาะ
อ่าวันนี้เหรอครับ
แต่บ่แน่นี่เนาะอย่าว่าบ่บ่แน่ดิเอาจังซี่ซะพอ ลูกหลานก็มาถามบ่าวสุริยะมาถามนี่นะเอ้พอมีเบอร์โทรฝากพี่น้องบ่ เบอร์โทรเอาบอกไปแล้วครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามห้าศูนย์
สามห้าศูนย์
สามเจ็ดหกหนึ่ง
สามเจ็ดหกถึงจากห้อยยังครับผม
ไม่เลยครับ
เอาเจ้าเก้านะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับส่งโทรกันมาเด้อ
ครับ
ร้อยล้านพระรามเต็มกระเป๋าเจ้าอาญาได้เด้อ
ครับผมครับผม
ชัยยามหามงคลชัยยามหาเศรษฐีเงินไหลน่องท่อในเขาร้อยล้านพระล้านโอมสยมรวย อ่ะสวัสดีครับส่งโทรมานะครับผมเมื่อนี้คนเขามาซื้อหลายครับมื่อนี้ คนกับง่วงว่ามันซ้ำกันครับผม นี่ครับคนหลายไปครับครับผมนี่ คนซื้อคนขายหลายครับโอ้หลายอีหลีครับผม ผู้ใดพี่น้องจะได้ง่วงจะได้คุ้ยมาไปเลี้ยงก็เขามานะครับตลาดนัดโคกระบือบ้านหัน จังหวัดมหาสารคาม พอ อีพอวัดดีพอ
ครับครับ
โทษโทษไอ้พอตัวนี้
ขายแล้วแปดสิบห้าร้อยขายแล้ว
ตัวเดียวสองตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียวแปดสิบห้าร้อย
แมนบ่มีหมื่นนี่แปดพัน
เอ้าบ่มีหมื่น
แมน
ปาดอีพอเนาะตะกี้มันหมื่นแปดเนาะ
แมนตะกี้
วันนี้ขายแปดสิบห้าร้อย
นี่ขายแปดสิบห้า
อีพออยู่ท่าไหน
ตัวนี้
โอ้
เดี๋ยวสองพันเจ็ดครับ
อืมนี่หมื่นสองพันเจ็ดตัวนี้แต่ว่าตัวนี้แปดสิบห้าร้อย เอา
เอาจ่อๆเลย
ขอบคุณหลายๆเด้อพอเด้อครับผม
บอกยันนี่ไปถามนั่น
ไอ้สวัสดีครับ
ครับผม
ย่าไอ้มาซื้อมาขายมื้อนี้
มือนี่
เออมาซื้อเป็นยังไงพอไปงัว
งัวพ่อหลายแต่ราคา
ราคาบ่ถือกันติ
ราคาบ่ถือกัน
เออเป็นยังไงราคามันถือหรือมันแพงก็บอกฟังกันนะ
ตอนนี้ก็ อยู่โตอยู่พ่อไปพ่อมา
โยโตพ่อไปพ่อมา
ครับ
สิซื้อไปจังไหนกับกับพ่อซื้ออยู่เนาะ
ครับ
อีพ่ออยู่ทางไหนคือเว้าดีแท้
ผมอยู่ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นอยู่จังหวัดขอนแก่นเลยติ
กับมันเขตออกไปทางพุ่นละบ้านไผ่พุ่น
บ้านไผ่เออขอนแก่นท่าพาบ้านไผ่เนาะ
ครับ
เออเอาขอบคุณขอบคุณนะพ่อเด้อสวัสดีครับผมไปคุยกับไอ้พ่อทางทางออกขอนแก่นออกไปทางบ้านไผ่เนาะครับเนาะข้าปายางไปเบิ่งข้างหน้าผมเลาะมาเบิ่งทางนี่ครับพี่น้องเฮา
ผม
คนหลายเด้อครับคนหลาย มาหาทักพี่ทางน้องเนี่ย แล้วก็ไปเบิ่งพี่น้องมานี่ครับหลายครับครับผมนี่ คนซื้อคนขายเต็มครับครับผม บรรยากาศตลาดนัดโคกระบือครับฝนตกลิ้นครับช่วงระยะนี้ฝนตกลิ้นสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีแม่นมาซื้อหรือมาขายก่อ มาเล่นบ่าว ให้ให้เบื้องหน้าจะเข้าเนี่ยฮะแต่ผู้บ่าว <laughs> สวยงามครับผมอยู่ทางไหนมาเล่นบ่าว ของใช้จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นบ่ คนแถวของใช้มีแต่คนหน้าตาดีเนาะมีแต่หน้าตาดีๆสวยๆงามเอ้าร่ำรวยนะครับเด้อสวัสดีครับอันจะเริ่มไปเบิ้งเจ้าของอยู่บ่าวสุริยะ channel เด้อ
เออข่อยเบิ่งอยู่ข่อยก็อ่านข่อยอ่านส่งอ่านส่งหยังก่อส่งกุหลาบให้เจ้าอยู่
โอ้ โอ้ไอ้ท่องมันเอาเอา เอฟ ซี เดี๋ยวนะ เลาะมาทางนี้ก่อนครับผม นี่คนจูงงัวเอาคนจูงงัวมาแล้ว ครับผม ไอ้เจ้าเมื่อได้ถามเจ้าครับเนี่ย เศร้าเจ็ดได้แล้วบ่ โอ้ครับโชคดีนะครับเด้อโชคดีนะ โอ้ขาดทุนหลายมันบ่ ครับผมเศร้าเจ็ดครับเพิ่นว่าขาดทุนหลายมานะไปครับเบิ้ง เอาอย่างมาทางนี้ไป เลาะเบิ้ง บรรยากาศในตลาดครับ อ่าง่วงข้วยก็หลายจังหน่อย เลาะหาพี่หาน้องสักก่อน โอ้ว่ามันหลายครับครับคนซื้อคนขายครับผม ว่ามันธรรมดาครับคนซื้อคนขายผู้ซื้อก็มีผู้ขายก็มี นี่ครับ อยู่ใต้ห่มซ้ำสานี่ครับคนมาซื้อมาขายหลายโอ้ พ่อใหญ่หวัดดีพ่อใหญ่เจ้ามาซื้อมาขายหวัดดีแม่
ถ้าเพิ่นมาขาย
โอ้พาเพิ่นมาขายโอ้มาซื้อเป็นยังไงพ่อไป
มาทั้งขายมาทั้งขอมือ
โอ้มาทั้งสองแมันบ่ อืมนี่ เอา
อยู่บ่
อยู่บ้านไหนพ่อมามาหาซื้อ
อยู่กันทละ
กันทลาจังหวัดมหาสารคามเนาะขอบคุณนะพ่อเด้อเอาเป็นไหนพ่อมาอย่างก่อนเนี่ยมา
มานับกันนี่ละ
มาน้ำกันได้ไปงัว
ว่าท่านนายจะว่าถาเท่านี้ว่าได้เห็นหน้าอยู่นัง
เอาแสดงว่าสิได้อยู่เด้อสิได้ก่อนจะไม่ก็ได้ละ
ได้ คันว่าได้ก็ถือว่า
เอาวันนี้พ่อ
มา
เออ มาจากมาขายมาซื้อ
ขายเด้อ
ใส่ละงัว
คนเพิ่นเสียพี่เร็วเองงาม
โอ้เต้เท่าไหร่เนี่ยแม่เนี่ย
ๆแม่นี่สามหมื่นกว่า
สามหมื่นกว่ากว่าเท่าไหร่กว่าร้อยหรือกว่าพัน
เฮ้ยกว่าพันอยู่ตัว
กว่าพันเท่าไหร่ กลัวเท่าไหร่ก็สามหมื่น
สามหมื่นหกสามหมื่น
สามหมื่นหกเนาะครับราคาต่อรองกันได้เนาะครับตัวเดียวถึงสองตัว
เย้
โอ้สองตัวสองตัว
ใช่มันหมดเลยไหมครับ
เออนี่สองตัว
คุณ
ลูกแม่ลูกผู้
แม่พ่อ
ลูกกับแม่แม่กับแม่บ่แม่ตาผู้ขายเนาะ
แม่
<laughs> แม่นบ่
แม่
บ่แม่ตาผู้ขาย เอาสามหมื่นหก
ม่านพ่อ
เอาแม่มาแล้ว
แม่กับท้องพ่อ
สี่เดือนแล้วแม่เนาะถึงไป
สามเดือน
สามเดือนกว่าเกือบสี่เดือนถ้าอย่ามันถือบ่าวสุริยา เอาจังสิถ้าพี่น้องอยากได้ฝากเบอร์โทรซะ
ย่ายย่าย
เบอร์โทรหยังก่อ
ชื่อว่าอะไร
เบอร์โทร ศูนย์หยัง
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หกห้าเก้า
หกห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้าห้า
เจ็ดห้าเก้าห้าคุณย่ายังครับผม
เอาพี่เอาพี่
โอ้เอาพี่เนาะ
เขาจ้องจากไหนพ่อยังมี
อยากให้ออกอันนี้พญามี
เออพ่อยังมี
มาขายงัว
แม่น
เออบอกบ้านนี้เพิ่นว่าอยู่บ้านใด
มวยขี้เล็กก็
บ้านขี้เหล็กตำบล
ว่ามันจะลินนะครับ
โอ้บ้านขี้เหล็กอันตำบลหนองแวง
แม่
อำเภอเมืองจังหวัดเนาะ
อยู่บ้านเดียวกัน
เอารำรำเรือสวัสดีครับผมสุขสนมันครับบ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยะนะครับผม ปะครับมื้อนี้ เลาะมาหาพี่หาน้องสักก่อน พี่น้องเพิ่นมาขายโอ้มื้อนี้ซื้อดีขายดีครับมื้อนี้บ่าวสุริยะไทยบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะครับ นี่ไทยบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง อยู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเนาะครับ <coughs> ปานบุญละมื้อนี้ ปานบุญเพราะว่าคนหลาย ขายเนาะ ในเขตเออเอาโซกมัน เดี๋ยวเรามาทางนี้ครับผม เอาครับ มาอย่างมาหายพอจะเข้ากันพอสวัสดีครับผมสวัสดีครับ อันมื้อนี้ได้มาหลายปานใดพอ
ได้มาแม่นเบิดล่ะครับ
เอาเอาตัวละถ้าเอาตัวละ
หมื่นสองหมื่นสอง
หมื่นสองหมื่นสอง
หมื่นสองทีหนึ่งหมื่นสองสองหมื่นสองสามหมื่นสองสี่หมื่นสองห้าหมื่นสองหก
หมื่นสองหกมีตามตัวละหมื่นสอง
แม่น
หกตัว ถามนี่พอใช่ละ
สามสี่ห้าหก
หก
ครับหกตัวครับ
หกตัว
เนี่ยครับไม่อันเนี่ยครับ
นี่ก็แม่นหมื่นสอง
ครับนี่นี่
นี่ก็แม่นหมื่นสอง
ครับ
หมื่นสองเอ๊ะพอถามแม่อยู่ทางไหนมาขายคู่หัวถือแท้
ผมอยู่นี่แหละครับ
อยู่ใกล้ๆเนี่ย
บ้านหนองเตือนครับ
บ้านหนองเตือนตำบล
เกษตรสารคามเนี่ยแหละ
โอ้
นะครับหลังวิไลเกษตร
ก็เจ้าก็ถามหลายๆเอ๊ะพอใหญ่นั่น
ครับ
เอ่อเล่านั่น
แมนแมนนะครับเราคือบ่บอกบ้านบอก
เออเขาบอกบอกบ้านบอกซองมาสั่นบ้านหนองเตือน
บ้านหนองเตือนมีไรเกษตรนะครับ
เออใกล้ๆจังหวัดมหาสารคาม
ครับผม
เออเพราะว่าเพิ่นอยากโทรมาหา
ต้นนี้มื่นห้าร้อยครับนี่
เท่าไหร่ก็นี่ตัวนี้หมื่นห้าร้อย
ครับผม
นี่หมื่นห้าร้อยนี่ก็หมื่นสอง
ครับ
หมื่นสอง
หมื่นสองมีอยู่หกตัว
มีแต่ตัวละหมื่นสอง
ครับผม
งามงาม
พร้อม
ไข่มันตะกี้ไข่มันตะกี้สองหมื่นเอ็ดเนาะ
ครับผมสองหมื่น
บาทนี้ เอาพี่น้องหูจักบ้านแล้วล่ะบาทนี้พี่น้องเพนสิได้โทรมาฝากเบอร์นะครับ
ครับศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดห้าห้าห้า
แปดห้าห้าห้า
สามสองแปด
สามสองแปดจากอีพอ
พ่อเนี่ยครับพ่อเนี่ย
เจ้าเก้าเจ้าเดิม
ครับผม
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถือว่าสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับผม